วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบหก นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดดอยธรรมเจดีย์ ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ทรงเปิดอาคารพิพิธภัณฑ์เก๋งจีน หลวงปู่แบนธนากโร ซึ่งศิษยานุศิษย์จัดสร้างขึ้น ตามดำริของพระภาวนาวิสุทธิญาณเถระ หลวงปู่แบนธนากโร ก่อนที่จะละสังขารอย่างสงบที่วัดดอยธรรมเจดีย์ เพื่อเป็นอนุสรณ์และใช้เป็นสถานที่ไหว้พระสวดมนต์และปฏิบัติภาวนา โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย สักการะอัฐิธาตุ พระภาวนาวิสุทธิญาณเถระ แบนธนากโร ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เก๋งจีนสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณที่เคยเป็นที่ประชุมเพลิงของหลวงปู่แบนธนากโร เป็นอาคารไม้ทรงแปดเหลี่ยม หลังคาซ้อนสามชั้น ยอดบนสุดหมายถึงพระนิพพาน หลังคาสามชั้นหมายถึงพระรัตนตรัย และอาคารแปดเหลี่ยมหมายถึงมรรคมีองค์แปด หรือทางแห่งความพ้นทุกข์ ภายในประดิษฐานพระอัฐิธาตุและรูปหล่อโลหะ หลวงปู่แบนธนากโร มีตู้แสดงเครื่องอัฐบริขาร รวมถึงนิทรรศการแสดงประวัติวัด ประวัติหลวงปู่แบนธนากโร และประวัติการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ วัดดอยธรรมเจดีย์ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สังกัดคณะสงฆ์นิกายธรรมยุต เป็นวัดที่พระเกจิสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเคยไปจำพรรษา มีพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ เสด็จพระราชดำเนิน และเสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ และพระกรณียกิจในหลายโอกาส ปัจจุบันมีพระอธิการเจษฎาที่วังกะโรเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษารวมแปดรูป